สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์ร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไป ชิมและก็ชมร้านอาหาร สวยๆบรรยากาศดีๆนะครับที่สันกำแพง นั่นคือ LOG of PARADIS นะครับ อยู่ที่บ้านริมออนใต้นะครับ บนถนน หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด ดอนจันแม่ออนนะครับ เลยแยกดอยยาวสันกำแพง ไปประมาณสัก หนึ่งกิโลนะครับ อยู่ทางด้านขวามือนะครับ บรรยากาศร่มรื่นทีเดียวนะครับ จะมี อาคาร ทรงสูงอยู่บนต้นไม้นะครับทำทรงสูงขึ้นนะครับ เป็นสไตล์ของ สไตล์คาวบอยอินเดียแดงนะครับ เนี่ยต้นไม้นะครับ บ้านต้นไม้ทรงสูงนะครับ ทำเป็นสะพานขึ้นระหว่าง ตัวอาคารสูงหรือว่าต้นไม้ต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งนะครับ สไตล์การตกแต่งสวยงามท่านผู้ชมครับ มีห้องพักประมาณ สิบ ห้องนะครับ แล้วก็เป็นร้านอาหาร ถ้าท่านผู้ชมไม่พักก็สามารถ เข้ามาทานอาหารตอนเที่ยงได้นะครับ อิ่มอร่อยบรรยากาศ สวยๆนะครับ บ้านริมออนใต้ อยู่ใกล้ๆกับสันกำแพงนะครับ ถ้าห่างสันกำแพงก็ประมาณสัก ห้าหก กิโลแค่นั้นเองนะครับ มาตรงแยกดอยยาว ทางที่จะไปแม่ออน นะครับ ทางที่จะไป น้ำพุร้อนสันกำแพง หรือไปแม่กำปองเนี่ยนะครับ วันนี้ผมสั่งอาหารสเต็กไก่นะครับ แล้วก็มี ซอสนะครับ มีมะเขือเผา มีข้าวโพดนะครับ ดูสีสันของอาหารน่าทานทีเดียวนะครับ ผมก็เลยมาชิมอาหารเที่ยงนะครับ ราคาประมาณ สองร้อย บาทนะครับ ก็อิ่มอร่อยในอาหารจานเดียวแบบนี้นะครับ ท่ามกลางบรรยากาศ สวยๆนะครับ ผม ช่วงนี้ ไปก็อยู่ในช่วงของโควิด สิบเก้า นะครับ คนยังไม่หนาแน่นเท่าไหร่ ก็ยังมีคนมาเที่ยวบ้างอยู่นะครับ ก็นั่งทานอาหารอร่อยๆ ท่ามกลางบรรยากาศที่ สวยงามนะครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ติดตามชมรายละเอียดได้เลยครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้แนะนำท่านผู้ชมร้านอาหารอร่อยๆนะครับ อยู่ที่ริมออนใต้นะครับ ชื่อร้านว่า
LOG of PARADIS
ถนนสันกำแพง ตัวนี้นะครับ Welcome to แมมเมาส์นะครับ The LOG of PARADIS นะครับ สันกำแพงเชียงใหม่ครับ สวยๆใสๆนะครับ อาหารอร่อย มีที่พักสิบห้องนะครับ ที่พักสิบห้องแล้วก็มีอาหารนะครับ มี สถาปัตยกรรมร้านอาหารตกแต่งเป็นสไตล์คาวบอยครับ มีอาหารมีที่พัก กาแฟ สเต็กนะครับ แวะชมได้ครับ Rocky Paradise นะครับสไตล์คาวบอยท่านผู้ชมร่มรื่นมากเป็นที่พักด้วยนะครับประมาณสิบห้องครับ แล้วก็เป็นร้านอาหาร มีทำอาคารสูงๆด้วยนะครับเป็นสไตล์คาวบอยนะครับ นะเหมือนบ้านต้นไม้นะครับประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูอาหารวันนี้ผมเที่ยงนะครับมาทานอาหาร อยู่ที่สันกำแพงนะครับ บ้าน ริมออนใต้นะครับ ติดถนนหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดนะครับถนนเส้นนี้นะครับ ท่านผู้ชมดูสภาพแวดล้อมสวยงามทีเดียวนะครับ
ช่วงนี้ลิขสิทธิ์ร้อยแปด Channel ก็จะแทรกคลิป ประเภทร้านอาหารนะครับ เป็นการพัฒนาลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับ
เนี่ยท่านผู้ชมดูครับ ทรงนี้นะครับ สวยๆเลยครับบรรยากาศดีมากท่านผู้ชม ช่วงนี้ลิขสิทธิ์ร้อยแปด Channel ก็จะเน้นบรรยากาศ การเงินการลงทุนลงทุนร้านอาหารรีสอร์ทสวยๆอาหารอร่อยเพื่อท่านผู้ชมมาแถวนี้ จะได้พักผ่อนอย่างคุ้มค่า ดูร้านนะครับ เหมือนบ้านต้นไม้ประมาณนั้นนะ หลอด หรือว่าล็อกเนี่ยอ่านนะ นะครับดูทรงร้านนะครับ ส่วนที่เป็นร้านอาหารนะ อ่าสวยๆอย่างนี้เลยครับ อ่าดูรีสอร์ทดูที่พักนะครับดู มีที่นั่งแบบฟางนะครับที่พักสิบห้องนะครับเดี๋ยวจะถามราคาดู ที่นั่งแบบฟางนะครับนั่งแบบนี้ก็ได้นะครับ สไตล์คาวบอยครับ นะ สันกำแพงก็มีร้านอาหารดีๆที่กิน ที่ทานอาหารดีๆนะครับดู ท่านผู้ชมดูครับ ดูการตกแต่งร้านนะครับ อ่าโซนนี้ก็สวยนะครับ ทำเป็นสะพาน อาคารที่สั่งอาหารอาคารข้างหน้าเนี่ยนะครับ ที่นั่งทานอาหาร และตรงนี้ก็เป็นโซนห้องพักประมาณสิบห้องนะครับ อันนี้ อาคารนี้สวยเด่นนะครับ ไม้ผสมก้อนหิน นะครับ เป็นทรงคาวบอย โซนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ มีอาคารหลังหนึ่งเป็นบ้านพัก นะครับ ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย มีต้นจามจุรีขนาดใหญ่นะครับ ช่วงนี้อาจจะซบเซาไปหน่อยนะครับมัน ก็มีปัญหาเรื่องโควิดนั่นแหละครับ เชียงใหม่ก็เจอหนึ่งรายเมื่อวานก็เจิดกระเจิงทีเดียวนะครับ ดูอีกโซนหนึ่งนะครับ ถ่ายอยู่หน้าห้องน้ำนะครับ ทรงสูงตรงนี้ เป็นคาวบอยเป็นรูปหัวควาย โซนนี้ก็จะเป็น
ตรงนี้เป็นโซนภายในร้านอาหาร ที่นั่งทานนะครับ วันนี้ผมมาทานมื้อเที่ยงนะครับ ก็บรรยากาศตกแต่งภายในสไตล์คาวบอยนะครับ บรรยากาศห้องนะครับ ที่นั่งทานอาหาร ก็จัดบรรยากาศแบบเก่าๆนะครับ ดูเก้าอี้นะครับ ก็มีน้องสองคนนะครับ แขก มานั่งทานตรงนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ได้มื้อเที่ยงพอดีครับ
มาแล้วครับสเต็กไก่ ครับ ของร้านอาหารแห่งนี้นะครับ อืมน่าทานนะครับ มีข้าวโพดด้วย สีสันน่าทาน เดี๋ยวมาดูนะครับรสชาติจะเป็นยังไงบ้าง ภายใต้บรรยากาศแบบนี้
สีสันอาหารสวยๆนะครับ เป็นสเต็กไก่นะครับ มี มะเขือเผาแล้วก็มีข้าวโพดนะครับ ก็อิ่มอร่อยในอาหารจานเดียวนี่แหละครับ ท่ามกลางบรรยากาศ สวยๆร้านอาหารดีๆนะครับ ทานไปก็ แจ่มใสเบิกบานนะครับ ได้ทั้งอาหาร ท้องอาหารปากแล้วก็อาหารใจอาหารตานะครับ อิ่มอร่อยประมาณสักอยู่ตรงนี้ประมาณสักสองชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม บ้านริมออนใต้นะครับ LOG of PARADIS หรือ Lord of Paradise ริมออนใต้สันกำแพงนะครับท่านผู้ชม เชิญชวนท่านผู้ชมมาอิ่มอร่อยด้วยกันนะครับ
หากดูแล้วชอบ หากดูแล้วใช่ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม